ครับ เราอยู่กับคอกของลังสาดแก้วสมุยนะครับ ลังสาดแก้วสมุยของนายมุตตาด บ้านน้ำร้อน จังหวัดกระบี่นะครับ ชน 1,020,000 บาท กับดุกด้างแสนศักดิ์พยัคฆ์เมืองคอนของน้องจ๊อบ กทม. นะครับ คู่นี้ฝ่ายชนะรับเสื้อสามารถพร้อมเครื่องตัดหญ้าจากสหายวัวชนนะครับ ก็ขอขอบคุณสหายวัวชนนะครับ ที่มอบรางวัลมาให้นะครับ นี่คือลังสาดแก้วสมุยนะครับ ครับ ขออนุญาตสอบถามควาญผู้เลี้ยงดูนะครับ อายุวัวกี่ปีครับนะ
8 ปีครับ
8 ปีครับนะ ชนวัวที่เท่าไหร่เลยครับ
ที่ 9
วัวที่ 9 เลยนะครับ แปดวัวที่ผ่านมานี่อยู่กับเราตลอดไหมครับ หรือว่าอยู่กับเราตลอดเลยครับนะ แพ้กี่ครั้งนะ กี่ครั้งครับนะ
แพ้หนึ่งครั้ง
แพ้หนึ่งครั้ง แพ้ครั้งที่เท่าไหร่ครับ
แพ้ที่ 5
แพ้ครั้งที่ 5 ในนาบิลาครับนะ แพ้ครับ แปดครั้งที่ผ่านมาเราเคยชนที่สนามเสาธงบ้างไหมครับ
ไม่ครับ
มาเลย มาครั้งแรกเลยครับนะ ครับ กานี่คือลังสาดแก้วสมุยนะครับ เลี้ยงปกติเลี้ยงอยู่ที่กระบี่ครับนะ
กระบี่
ครับ ปกติก็เลี้ยงอยู่ที่กระบี่นะครับ ครับ มาจากการเดินวัวก็ยังไม่ได้อาบน้ำที นี่ยังไม่หล่อที ก็กินก่อนแต่ว่า <laughs> เป็นวัวดอนไหมครับปกติ
ไม่ดอนครับ
ครับ เป็นวัวที่ไม่ดอนนะครับท่านผู้ชมครับ ก็มาเป็นแรงใจกันนะครับ กาหลายไฟต์ที่ผ่านมากาแพ้ครั้งเดียว นอกนั้นกาชนะตลอด ครั้งต่อไปครับ ที่จะถึงนี้ก็จะชนกับดุกด้างแสนศักดิ์พยัคฆ์เมืองคอนนะครับ ก็โปรดติดตามนะครับ ครับ ทีมงานนะครับ ทีมงานควาญวัวชนก็ต้องแบบนี้แหละครับ ดูแลวัวชนไปด้วย ดูแลตัวเองไปด้วยนะครับ ถือว่าถ้าตัวเองไม่อิ่มท้อง วัวอิ่มก็พาวัวเดินไม่รอดแล้ว <laughs> เราแลมุมกันไกลๆ นะครับ เราแลมุมกันไกลๆ เมื่อเดียวเราไปเยี่ยมลังสาดแก้วสมุยของนายมุตตาด บ้านน้ำร้อนกระบี่มาแล้วนะครับ คู่นี้ชนกัน 1,020,000 บาท แถวนี้เรามาแลดุกด้างแสนศักดิ์พยัคฆ์เมืองคอนนะครับ ชื่อเหมือนนักมวยเลยแหละครับ ดุกด้างแสนศักดิ์พยัคฆ์เมืองคอน เขานี่เราก็ก่อนนี้ทำการชนเราก็ต้องซ้อมเรียบร้อยนะ ซ้อมล่วงหน้าประมาณกี่วันได้ 2 วัน
2-3 วัน
2-3 วันนะครับท่านผู้ชมครับ เนี่ยยอดมันเป็นแบบนี้ครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ซ้อมที ไม่ได้ทำไรทีครับ นี่คือดุกด้างแสนศักดิ์พยัคฆ์เมืองคอนนะครับ ฝ่ายชนะรับเสื้อสามารถพร้อมเครื่องตัดหญ้าจากสหายวัวชนนะครับ ขอบคุณทีมสหายวัวชนมากๆ ทีเดียวครับ ที่มอบรางวัลมาให้นะครับ ทุกเดือนนี้ครับ สหายวัวชนมอบของรางวัลมาให้ครับ อายุวัวกี่ปีครับนะ
วัว 7 ปีครับ
อายุวัว 7 ปีนะครับท่านผู้ชมครับ ชนวัวที่
ใหม่ครับ
วัวใหม่นะครับ วัวใหม่ ชนวัวแรกก็ชนเป็นล้านเลย ครับ ครับ ก็ต้องมีอะไรมั่นใจ ต้องมีอะไรดีว่าพันครับนะ ครับ เราไม่เห็นฟอร์มการชน ส่วนฟอร์มการซ้อมเราไม่ถามถึง ขออนุญาตปิดเป็นความลับ <laughs> เราไม่ล้วงลึกให้มากมายครับ ละไว้ในท่านที่เข้าใจมั่ง ท่านอยากรู้อยากเห็นก็มาแลเอง ครับ มาช่วยอุดหนุนทางสนามนะครับ ก็ 500 600 ว่าก็เป็นตามเรื่องตามราวนะครับ เราเก็บค่าตู้ที่ว่าผู้นายท่านก็รับได้ ทางสนามก็พออยู่ได้ครับ ว่าเป็นพันนั้นนะครับ นี่คือดุกด้างครับ ครับ ดุกด้างแสนศักดิ์พยัคฆ์เมืองคอนนะครับ ของน้องจ๊อบ กทม. ครับ ขอขอบคุณที่มาหมาครับ